โอเคครับทุกคนนะครับแล้วก็เกมนี้นะครับเราอยู่ในหน้าเกมของเกมที่มีชื่อว่าบักโซเราจะมาทำการขายก๋วยเตี๋ยวกันทุกคนนะฮะแล้วเหมือนเดิมการที่เราจะเล่นเกมผีเนี่ยให้สนุกนะบอกเลยว่ามันต้องขึ้นอยู่กับเวลาด้วย <laughs> แล้วก็เวลาที่พี่เลือกเล่นนะครับก็จะเป็นช่วงตี 2เหมือนเดิมทุกคน โอเคเล่นธรรมดาโลกไม่จำเดี๋ยวเราปิดไฟด้วยเลยละกันเพราะฉะนั้นปิดไฟก่อนทุกคน <laughs> ปิดไฟแล้วทุกคนมืดตื้อ <laughs> มึงจะหลอดไปเปล่าเนี่ยพี่ มาเดี๋ยวเรามาเล่นบักโซกันขายก๋วยเตี๋ยวให้ผีนะครับ เริ่มเกมก่อนทุกคนไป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  <laughs> อ่าฮะ
Oke, harganya
เริ่มกันเลยกด Q นะฮะ
12.000 ya.
นี่ เฮ้ยมาแล้วเหรอลูกค้า ขั้นตอนที่1วางชามและฝาชาม นี่ โอเคเราต้องวางถ้วยชามก่อนทุกคน อ่าฮะ ต้องอ่านกฎก่อนไหมอ่ะเดี๋ยวทำก่อนแล้วกัน ทำไปครับใส่ลูกชิ้น นี่อะไรวะเนี่ยไอ้นี่อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวน่าจะเป็นเต้าหู้นะทุกคน อ่าฮะ ไอ้นี้ไม่เปิดเพลงแล้วก็นี่ ปั๊บ นี่บะหมี่มันมาอยู่ในนี้แล้วตักใส่นะครับราดซอส แล้วก็ผักชีโรยหน้า อ่ะฮะ แล้วก็แพ็คทุกคนแพ็ค เฮ้ย เสร็จแล้วเอาไปเลยพี่ชายนายเจล อ่ะฮะเสร็จแล้วเหรอเอ้ยนี่ไปละ
Itu saja, kamu sudah siap untuk melayani banyak pelanggan.
เห็นปะ อ่ะฮะ
Jangan lupa baca rules atau aturannya,
นี่ครับจำนวนเงินสูงสุดที่ได้ รับ
dan ikuti peraturannya.
370,000เหรอหรือว่า307อ่ะฮะ แล้วก็กด โอเคเพื่อเอาเมาส์นะครับกด Q เพื่อใช้ดวงตาที่3เปิดเนตรอ่ะฮะ แล้วก็ถ้าบอสมาให้บริการเขาถ้าคุณไม่ต้องการอะไร ที่ดีกว่าปั๊บเขาว่านะ คุณสามารถจบการทำงานได้ตั้งแต่มีเงินเหรอ 160,000 ขึ้นไปแต่กรุณาได้รับ1 ล้านปะก่อนจบการทำงานอะไรของเขาวะ เขาบอกว่าเราเนี่ยสามารถจบเกมตั้งแต่ได้รับเงิน 160,000 นะเดี๋ยวเรียกเป็นบาทแล้วกันนะครับแล้วก็1 ล้านบาทเนี่ยก่อนจบ การทำงานนะฮะจำนวนการโจมตี0อ่ะฮะนี่มาอ่านกฎ
Takhayul ya.
เขาบอกว่ากฎที่ต้องปฏิบัตินะครับ1จัดบริการลูกค้าทั้งหมดโดยไม่มีข้อยกเว้น ถ้ามีผีอยู่บริเวณไหล่ของพวกเขาให้เสิร์ฟอาหารให้กับพวกเขาแต่อย่าจ้องมองพวกเขา
Mie baksonya satu, Pak.
นะครับหากมีอาการผิดปกติให้นั่งลงที่เก้าอี้
Oke, harganya 12.000 ya.
2 ลูกค้าทุกคนต้องจ่ายเงิน12 บาท สำหรับบะหมี่บักโซและ7 บาทสำหรับเครื่องดื่มทุกคน 3 ตรวจสอบอาการผิดปกติอีกครั้งก่อนให้อาหาร 4 ใช้ดวงตาที่ 3 ของคุณเพื่อตรวจสอบความผิดปกติ แต่อย่าใช้มันมากเกินไปเพราะอาจเกิดอะไรร้ายแรงขึ้นกับคุณ ทำตามทุกกฎ
Mie baksonya satu, Pak.
<laughs> อะไรของมันวะเนี่ย
Oke, harganya
อ่าฮะ
12.000 ya.
อ่าฮะ อ่าฮะโอนไปแล้ว12 บาทอ่ะฮะ เรียบร้อยไปดิ เอาไปเลยคุณลูกค้า กินให้สบาย อ่าฮะ นี่ป้ายอะไรนักหนีนักหนาวะเนี่ย โฆษณาอะไรเต็มไปหมดเลย <laughs> ลูกค้าคนต่อมา เดินมาเลย พร้อมให้บริการแบบเต็มที่ทุกคน มาดิ นั่นไง เราต้องบริการเขานะอ่าฮะ คุณสามารถให้ลูกอมอ่าฮะลูกอม ลูกอม ลูกอม อ่าฮะ โอ้ ขนลุกเลย ผีเกาะต้นไม้ไหมเนี่ย ผีเกาะไหม ไม่นะ ครับ <laughs> โอ้ขนลุกเลยเมื่อกี้ เบื่อมากกับการ jump scare นะครับ โอ้โห แต่โชคดีที่มันไม่เกาะ อะไรครับนี่ ไม่มีอะไรแปลกๆนะ
Mie baksonya satu, Pak.
Oke, harganya 12.000 ya.
อ่าฮะจ่ายมา โอเค ไม่ผิดปกติคนนี้ เดี๋ยวพี่ปรุงให้แบบอร่อยอร่อยเลย ใส่ผงชูรสเยอะๆนิดนึง อ่าฮะ บีบซอสนะฮะ ผักชีโรยหน้าเหมือนเดิม สูตรเดิม จ่ายมา12 บาท โอเคเรียบร้อย น้ำอารมณ์อับลมไม่เอานะฮะ ไป ทานให้อร่อยนะฮะ อุ๊ย อีกชามหนึ่งก็น่าจะหมดหม้อแล้ว ปิดร้านเลยได้หรือเปล่า <laughs> เฮ้ย มาอีกคนแล้ว ยังไงล่ะพี่ชาย
Mie baksonya satu, sama teh kotaknya satu, Pak.
1 แก้วโอเค เขาต้องจ่ายเท่าไหร่วะ
Oke, harganya 19.000 ya.
19 บาทนะครับ โอเค ได้เงินครบ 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 เปิดตู้หยิบน้ำก่อนเลยจังหวะนี้อ่ะฮะ ปั๊บ แล้วก็ถ้วย ปั๊บ บะหมี่ ปั๊บ ผักชีโรยหน้าก่อน แล้วก็บีบซอส จวดเข้าไป จวดเข้าไปฮะ ห่อเลย ห่อ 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 เดี๋ยวดิ ให้ลูกค้าก่อน โอเค ปรุงก่อน ปรุงก่อน บะหมี่หมดหม้อ บะหมี่หมดหม้อ ปั๊บ <laughs> หันมาเจอหน้าตัวเองนะเรียบร้อยดิ โอ้โหเอาบรรยากาศสุดๆจังหวะนี้ เฮ้ยได้รับคำขอจัดส่งสินค้าฉัน
Ini baksonya satu sama teh kotaknya satu pak.
สามารถส่งบะหมี่บักโซและ อะไรครับเนี่ยฉันจะจ่ายเงินด้วยเงินสดและให้ภาย
Bayarnya nanti pakai cash ya.
Oke.
หลัง ไม่ได้นั่งลงเพื่อปฏิเสธคำขอจัดส่ง คุณไม่โอนเงินมา ก็คุณไม่โอนเงินมาถ้าเราไปปุ๊บนะพี่บอกเลยมีผีเกาะต้นไม้แน่นอน <laughs> เราไม่ต้องการผีให้เกาะต้นไม้ครับผม อ่ะเรานั่งลงไปแล้วคือตอนเนี้ยเฮ้ย เสียงอะไรวะ ไอ้โจรไอ้โจร โจรมาแล้วโจร มาแล้ว
Tunggu, tunggu, tunggu.
เอาเลย
Pergi dari warung gue.
หัวล้านมาเชียร์หัวล้านมาเชียร์หัวล้านมาเชียร์ แค่หน้าตาแค่หัวก็ไม่น่าครบแล้วโลโอ้โหท้าวิ่งอุบาทมาก <laughs> บูลลี่กันเชยจังหวะนี้ ยังไงวะเนี่ย อ่ะ ยังไม่มีผีก่อนะทุกคน น่าจะจบสวยนะเกมนี้ เอ้ยเสียงมอไซค์
Ini baksonya satu sama teh kotaknya satu pak.
อ่าฮะขอจัด บะหมี่บักโซ 1ชิ้นนะฮะแล้วก็น้ำด้วยใช่ไหม
Oke, harganya 19.000 ya.
อ่าฮะ ขอซองก่อนได้ไหม แน่ จ่ายมา19 บาททุกคน อ่าฮะเปิดน้ำก่อน โอเค เดี๋ยวทำบักโซแป๊บหนึ่งนะพี่ชาย พี่ชายรอแป๊บหนึ่งบีบซอสไปแบบฉ่ำๆผักชีโรยหน้าตามนะฮะแล้วก็ ห่อแบบยกเซตไปเลยพี่ชาย ขอบคุณครับ ไปแล้วว่ะ เอ้ย เอ้ย ผ่านฉลุย เกมนี้ชิวๆ <laughs> ชิวจัด ชิวจัด มีอะไรแปลกๆวะ ไอ้เชี่ยนี่แปลกอันนี้แปลกนี่แปลกนี่แปลกนั่งก่อนเลยนั่งก่อนเลย ไม่ต้อนรับ โอ้ยมัน ผีจีนก็มาว่ะทุกคน โอ้เรียบร้อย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  ไปได้แล้ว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 ไปดีไปดี นั่นไง โอ้โห คือเห็นแบบนี้แบบจะไม่ต้องไปส่องมันนะ ไม่ต้องไปส่องมันนะ ไม่งั้นฮะ มันไปไต่อยู่บนต้นไม้นู้นแน่นอนท่านผู้ชม โอ้โหเสียงรถเสียงรถเอ้ย
Ini baksonya satu pak.
มายังไงวะเนี่ยผู้ชาย โอเคธรรมดานะครับจ่ายมา12
Oke, harganya
บาทบักโซ1 ถ้วยแบบ
12.000 ya.
จัดเต็ม ไม่ต้องมีน้ำใช่ไหม เดี๋ยวซดน้ำซุปเอาแหละรู้แหละ ปั๊บ ปั๊บ ผักชีโรยหน้าไป บีบซอสแบบฉ่ำๆ แล้วก็ห่อไปเลย โอเคกินให้อร่อยพี่ชาย อ่ะฮะ โอ้ easy เดี๋ยวถ้วยหมดถ้วยหมดถ้วยหมด วางถ้วยก่อน บนโต๊ะเรามีลูกอมนะฮะมีดาบคาตานะมีแก้วน้ำมีถ้วยชาม แล้วยังไงต่อจังหวะนี้ ลูกค้าต่อไปอยู่ไหน
CEO dan
ฮะ
N akan tiba bentar lagi.
ให้มา
Hey bro, my bini perlu mie bakso terenak.
CEO อ่าฮะ
Lu sebaiknya siapkan buat gue yang terbaik.
ต้องการมันมีแบบโซที่ดีที่สุดอ่าฮะ
Siapkan 2 mie bakso
สั่งชุดแบบโซเหรอ
dan 2 teh kotak ya.
เงินแหละพี่ ชาย
Gue akan bayar lu 100.000.
อุ้ย ฉันจะจ่าย 100,000 จ่ายยังอ่ะ
Oke.
ใช่ปะเนี่ย อุ้ย100,000คน อ้าวเรื่องเราจะปิดร้านได้แล้วมั้งเนี่ย
Makasih banyak.
<laughs> ขอบคุณมาก ใช่เหรอเอาบอสมานะฮะ CEO โอเคเอาแบบฉ่ำๆไปเลยบอส ผักชีโรยหน้าลูกชิ้นพอไหมบอส <laughs> เดี๋ยวโอเคเราต้องการน้ำด้วยนะครับ เพิ่มลูกชิ้นไหมครับบอสครับ อ่าฮะนี่คือ CEO เลยนะเว้ย เชิญครับ ทานให้อร่อยนะครับ <laughs> เอาอีกเหรอเอา2ถ้วยเหรอโอ้ จ่ายมา100,000เนี่ย จะให้เขาถ้วยหนึ่งได้ยังไงวะ ผักชีโรยหน้าครับ แล้วก็อุ้ย2ชุดเหรอ น่าจะ2ชุดนะทุกคน อีหยังวะ อ่าฮะเรียบร้อยครับบอสครับ
Thank you bro, my bini bakal suka baksonya.
thank you bro โอเค มาอีกนะบอสนะ <laughs> อ่าฮะ โอ้ย มีอยู่ 186,000 ทุกคน รวยกว่านี้มีอีกไหม อ่าฮะ เฮ้ย เสียงเฮ้ยฝนตกเหรอ เฮ้ยมีฝนตกด้วยว่ะทุกคนโอ้ยฟ้าผ่าแล้วกูต้องทำอะไรก่อน <laughs> แปลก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  เสียงแปลกเสียงแปลก อะไรอ่ะ อ๋อฝนตกมาแค่นี้เหรอโอ้โหแล้วฟ้าผ่าเสียงโคตรหลอนเลย คิดว่าน้ำจะท่วมร้านนะหน่อยนะ ไม่มีนะไม่มี <laughs> ยังไงต่อเฮ้ยไม่ใช่แล้วมึง ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ละแปลกๆฉันจะเผาคุณ จะมาเผาอะไร ไปเพื่อน ไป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 ที่ชอบที่ชอบ ไม่มีผีเกาะบนต้นไม้ก็โอเคแล้วไปมันไปแล้วครับ ยังไงวะเนี่ย โป่งโป่งทางโป่งทางโป่ง เฮ้ยมาแล้ว
Mie baksonya satu, Pak.
ขยันขี่รถ มานะเฮ้ย 2-3 รอบแล้วนะเองอะ โอเคไม่แปลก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 
Oke, harganya 12.000 ya.
อ่ะรอบนี้มาเอาแต่บักโซนะฮะไม่เอาน้ำเหรอพี่ชาย แถมฟรีน้ำเอาไหม ใจดีไปอีก ผักชีโรยหน้าไปบีบซอสแบบช่ำๆโอเคห่อไปเลย ปั๊บ ปั๊บอ่าฮะ โอ้ยทุกคน ใช่เหรอวะ มัน217หรือว่ามัน200,000ก่อนฮัลโหลเริ่มงงแล้ว สำหรับเอ้ยแต่เราปิดร้านได้แล้วนี่หว่านี่ไงมันปิดร้านได้แล้วทุกคน น่าจะ200,000ป่ะ เนี่ย หรือยังไงวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ยังไง เฮ้ย
Mie baksonya satu, Pak.
เดี๋ยวอย่าไปดู ปิด โอเคโอเคโอเค
Oke, harganya
โอเค อย่าไปดูอย่าไปจ้องหน้าเขาอย่าไปจ้องหน้าเขา
12.000 ya.
ทำไม สะดุ้งเลยกูเมื่อกี้ <laughs> เห็นพี่สะดุ้งไหมทุกคน ไม่สะดุ้งเลย เดี๋ยวนะเอาไป อ่ะฮะ ก็คือแบบเนี้ยอย่าไปจ้องหน้าเขานะครับมีผีเกาะต้นไม้ป่าวะ อ๋อไม่มีนี่ไม่มีโอ้โห
Harus restock sekarang nih. Bos, gue ke mart dulu nih, mau restock.
เฮ้ย เดี๋ยวนะ โจรเหรอ เหมือนกับว่าเขาให้เราไปเติมของเหรอ นั่งก็ไม่ได้นะทุกคนพี่ว่าเขาให้เราไปเติมของนะครับว่าเราต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปเติมของละ ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปเติมของครับแว้นไปก่อนแว้นไปก่อน ยังไงวะเนี่ย นี่ไงถึงร้านแล้วทุกคน ตู้ไหนวะเนี่ย มีทั้งหมด5ตู้นะครับ ตู้นี้ดิ พี่ว่าไม่ใช่แล้ว ตัวนี้ โอ้โห แล้วเลือก <laughs> เนี่ยไม่อยากจะมาเติมของเนี่ยดูเลือดดีเราโดนได้อีกครั้งสองครั้งเนี่ยเราตุยแล้วนะ โอ้โหเรียบร้อยทุกคน โอ้เกมจบไม่สวยแล้วกูกลับบ้านได้ไหมเนี่ย กูขี่รถกลับบ้านได้ไหมเนี่ยขี่รถกลับบ้านไม่ได้ด้วย โอ้โหไอ้งามไส้ตู้สุดท้าย <laughs> แม่งถูกด้วย โอ้เกือบตุย โอ้โหใช้งานกันหนักเกินในพวกนี้ ไม่เอาต้อง อะไรของมึงเนี่ยมึงไม่มีหน้าเนี่ย แปลกๆแล้วมึงเนี่ย โอ้โห โอ้ ขี่รถกลับบ้านก่อน มีปะ โอเค โอ้แต่เลือดเราน้อยมากทุกคน <laughs> เลือดเราเหลือน้อยมากอะ คือ เอ้ยเฮ้ยบอสว่ะบอส เออ บอสมาบอสมา ได้เงินเยอะได้เงินเยอะ ขอขอบคุณบอสว่ะ โอ้แต่ทำไมหัวล้านมาเลย
Ini baksonya satu, Pak.
อะบอส เออ
Oke, harganya 12.000 ya.
อ่าฮะ โอ้โหให้แค่นี้เหรอ บอส
Ini dikasih tipsnya.
Makasih banyak.
บอสให้แค่นี้เหรออยู่จะให้เป็นแสนโธ่ อ่าฮะ อ่าฮะ บีบจวดเข้าไปครับ เดี๋ยวใส่บะหมี่ก่อนนะ ใส่ลูกชิ้น แล้วก็ใส่นี้ด้วย เราต้องการ2ชุดใช่ไหม2ชุดนะ2ชุด2ชุด เอาไปก่อน1ชุด โอเคบอสเดี๋ยวรออีก1ชุดนะครับบอสครับ แป๊บนึงนะครับอ่ะ นี่อย่างวะ อุ้ย 256,000 ปะหรือว่าแค่256เนี่ย แปลกๆงง ไอคนเดิมมาแล้วเนี่ยทุกคน นั่นไงโอ้สภาพ โอ้ ปิดร้านเลยกูโอ้เล่นมาต้องนานทุกคน โอ้ ปั๊บ แปลกๆแล้วมึง ยังไงวะเนี่ย
Ini baksonya satu, Pak.
มันถืออะไรมาวะเนี่ย มันถือโทรศัพท์มาเครื่องนึงว่ะ
Oke, harganya
ใช่ไหมพี่ชาย
12.000 ya.
ฮะ แน่นอนมันจะเป็นแล้วยังไงอ่ะไม่จ่ายแล้วให้กูดูอะไรก่อน <laughs> โอเคเขาจ่ายแล้วนะฮะ ให้ดูอะไรก่อน <laughs> แปลกๆไอ้พวกนี้ ทำหน้าตาขึงขังด้วย โอ้โหแต่ไอ้ผียายคนนั้นน่ะมันมาโอ้มาเกาะต้นไม้อะโอ้ ปิดร้านนี่คือแบบจบสวยๆเลยนะทุกคนนะ เนี่ย ปิดร้านแม่งเลย นี่ฮะโอ้โห นี่ฮะ ยังไงวะเนี่ย กลับไม่ถึงบ้านอีกปะเนี่ย โดนผีหลอก การเปลี่ยนแปลงผิดปกติไม่อยากทำต่อแล้ว ดีใจที่ฉันจบการทำงานวันนี้ ฉันไม่ต้องกังวลอีกต่อไป สิ่งแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นที่นี่ จบแล้วทุกคน <laughs> โอเคครับทุกคนนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะก็เกือบที่จะจบสวยแล้วนะครับก็คือไปพลาดฉากสุดท้ายนะที่แบบ มองไม่ออกว่ามันเป็นคนหรือเป็นผีนะฮะสุดท้ายมันเป็นผีแฝงตัวเข้ามานะครับทำให้มีผียายแก่เนี่ย เกาะอยู่บนต้นไม้เว้ยทุกคนเกือบจบสวยแล้วนะครับ เสียดายนะครับก็พอหอมปากหอมคอแล้วกันดึกแล้วเดี๋ยวพี่ขออนุญาตไปนอนก่อนนะทุกคนนะครับถ้าชอบเกมนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์พี่นิดนึงนะมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเกมนี้นะครับลองคอมเมนต์พูดคุยกับพี่ได้ทุกคนก็ไว้เจอกันเกมหน้าแล้วกันทุกคนสำหรับเกมนี้ไปละครับบาย <chuckles>